ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ หาลูกบอลก่อน เอาหาลูกบอลเจอไหมนะ หาลูกบอล
บอลหาย
ไหนจะมาเล่นลิงชิงบอลน่ะ เอาปางหาย ไหน เจอไหม
เอาไปวุฒขโมยไปแล้ว
ใครขโมยไป ใครขโมยไปแล้ว
แม่วุฒขโมย
แม่มดขโมยลูกบอลปางไปแล้วเหรอ ใช่ไหม แม่บอกแล้วว่าให้เก็บให้เป็นที่เห็นไหมพอเวลาจะเล่นก็หาไม่เจอ หาเจอไหมพ่อ เจอไหมคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย ทีนี้ทำไงอ่ะ
ไม่เจอ
เอาแล้วจะเล่นลิงชิงบอลได้ไง
ไม่มี ไม่เจอ
เจอไหม
ไม่
จะปังไม่ต้องร้องเดี๋ยวจะปังหาก่อนนะคะ หาก่อนนะลูกเนาะ อะไรนะ
มันต้องหาลูกบอล
ปังน่าสงสารหาลูกบอล ดูนี่พ่อจะหาเจอไหมเดี๋ยวรอพ่อหาก่อน หาไม่เจอเลย เจอแล้ว เจอแล้วเย้ แล้วปังเอาไปเก็บไว้ไหน อยู่ในตะกร้าใช่ไหม เฮ้ย พ่อใส่อะไรน่ะ ใส่หมวก เอาไปเอาเริ่มใครจะเป็นลิงเดี๋ยวมาเป่ายิงฉุบก่อนเป่ายิงฉุบก่อนมา เป่ายิง
ฉุบ
ฉุบว้ายปากชนะ โอ้โห
สู้
โอ้โห สู้ๆด้วยสู้ๆที่ไหนไหนกันไกลเขาออกกันไกลหรอกใช่ไหมกันไกลค้อน กระดาษ โอ้โหแล้วเมื่อกี้ปังออกอะไร ปังออกค้อนใช่ไหมไปแล้ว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  ไปไปไปไล่เลยเลยเลยใครจะเจอใครจะเจอใครได้ใครได้ ปังได้ว้าย
เอาใหม่
เอาไหมเริ่ม ไป โยน เฮ้ย เจอยังได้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 แล้วได้แล้วเฮ้ยไปลูกนู่นนู่นปังอยู่นู่นเฮ้ยปังเก็บได้ปังเก็บได้ได้แล้วปังได้อีกแล้วเย้ ปังได้อีกแล้วใครโยนใครโยนต่อไปใครโยนปังโยนเหรอ ปังโยนตุ้ม เฮ้ยใครได้ใครได้ ใครได้อีกว้ายพ่อได้เปล่าตามพ่อได้ยังเฮ้ยพ่อตามไม่ทันเลยไปปังเก็บเก็บเก็บไป ปังได้อีกแล้วเหรอ ฮะปัง จะปังได้อีกแล้ว โอ้โหปังได้บ่อยมากเอาโยนนะ1 2 3กิ้งเร็วเร็วอยู่ไหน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 ลูกอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วปังหาเร็ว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  เฮ้ยพ่อเลี้ยงครับพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกบอลไปแล้วพ่อเลี้ยงลูกบอลไปแล้วโอ้ปังวิ่งตามเหรอโอ้ยตายไม่ทัน ปังได้ปังได้แล้วปังได้แล้ว
เรื่องอะไรยิ่งกัน
แย่งกันแย่งกัน มาให้แม่เล่นด้วยไหมมา มามาแม่โยนเฮ้ยจุ๊บไปเร็ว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 เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ปางได้
อะไรกัน
แย่งกันอีกแล้ว
พ่อโยน
ใครโยน ใครโยน
มาให้พ่อโยนแบ่งกันเนาะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน แบ่งกัน แบ่งกัน เป่ายิงฉุบดีกว่ามาเป่ายิงฉุบเลยแย่งกันนะเป่ายิงฉุบใครชนะอ้าวเป่ายิง
ชุบ เอา
ใครชนะเมื่อกี้ใครชนะแม่ไม่เห็น
พนักงาน
ปังออกอะไรชนะ พ่อออกกระดาษปังออกอะไรเมื่อกี้อ่ะ
อยากเอาปากออกคน
ปังออกค้อนปังแพ้
เป่าย
ยิิงชุบ ไปปังชนะ ปังบอกก่อนแล้วนะว่าปังจะออกค้อนแล้วพ่อออกกรรไกรทำไมอ่ะ มีบอกด้วยปังอยากออกค้อน
ไป
ไปเร็วเริ่มเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่นี่
ไหนอยู่ไหน อยู่นี่อยู่นี่อยู่ไหนเฮ้ย
นั่นไปแล้วเฮ้ยไปแล้ว นั่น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 มันไปแล้วนั่นไปแล้วปังเก็บทัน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 ไหม
เฮ้ยมา
เก็บทันแล้ว
เป่ายิงฉุบกันใหม่
มาเป่ายิงฉุบใครจะได้บอล ยิง
ชุบ
ฉุบ
อ้า
ปังชนะอีกแล้วปังออกแต่ค้อนรอบต่อไปพ่อต้องออกกระดาษนะ มาเริ่ม
เป็นฮะ
ฮะโอ้ปังสไปเดอร์แมน
ใครชนะ ปังเป็นอะไร
ไม่ได้แม่ค่ะ
พ่อล่ะ
ว้าว พ่อเป็นไร
พ่อเป็นอะไร
เป็นฮักค่ะ
พ่อเป็นฮักค่ะ
พ่อเป็นฮักพ่อใส่หมวกฮัก มา เริ่มไปแล้วอยู่ใต้โต๊ะปังเก็บแล้วอุ้ย แม่เก็บแม่เก็บเอาชนแม่ ไปแล้วนี่แกล้งลูกนะ แกล้งลูก
นี่อยู่นี่
แกล้งลูก เฮ้ย ไปแล้วลูกบอลไปแล้ว นั่น แม่ว่าพ่อแกล้งลูกแล้วเนี่ย ไอ้ปังหมุนละ เด้ง ฝาก
ฝาก กดติดด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ